น่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ แต่ถ้าน้องเอมี่ไปหาเขาได้เลย แต่เขาคิดถึงน้องเอมี่อยากเจอด้วยนะคะ ไปหาเขาได้เลยนะคะลูก ขอบคุณนะคะ คุณเพียวสองห้าสามสองค่ะ คุณไม่เหลือไม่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 อนุญาตนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเอมมี่ที่กดไลค์ให้นะคะ สวัสดีจ้าคุณสุมาลีนะคะ สุมาลีเลิกกับสาวราว ขาดจริงไหมและสามีจะกลับมาหาเราไหม หมายถึง สามีเลิกกับสาวลาวจริงไหมอ๋อ สาวลาวเหรอคะเขาเลิกจริงๆค่ะ แต่เขาจะกลับมาหาเรา แต่ตอนนี้อาจจะต้องขอเวลาสักนิดนึงนะคะ ยังไงเขาก็ยังรักคุณสุอยู่นะคะ แต่ว่าขอเวลาเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาเรานะคะ ให้เวลากับเขานิดนึง นะคะ อาจจะเป็น ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะคะ แล้วเรามาไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชไปถามเจาะประเด็นให้ทะเลาะกันนะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วให้ผ่านไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาในไลฟ์ของพี่หมอ ใครที่มีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินการงานความรัก ให้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันนะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ คุณพนมนะคะ ความรักโสดผมต้องทำไงครับ ผมจะสมหวัง อย่างคนอื่นเขาบ้าง อ๋อ หนู หนูพนมนะลูก หนูจะต้องตั้งใจในการจีบ หนูจะต้องมีความตั้งมั่นและจริงใจในการจีบ หนูจะต้องจีบแบบว่าไม่ท้อ จีบลุยไปเลย ลุยให้เต็มที่ อย่าลังเลใจนะจ๊ะ ชอบแล้วลุยไปเลยนะคะลูก